พาโตนะ Podcast Season 2 พาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Patona Podcast Season 2 รายการที่จะพาธุรกิจของคุณเติบโตไปไกลกว่าเดิมอีกวันละ 1% วันนี้นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ พบกับผมหม่อนวัฒนะในฐานะพิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ แต่สำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่เรียกได้ว่าบรรดาเจ้าของธุรกิจออนไลน์นะครับหรือว่า พ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับ หนีไม่พ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าหากใครคิดจะหนีด้วยวิธีผิดๆนะครับ ต้องเจ็บตัวหนักอย่างแน่นอนครับผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็เผลอๆเนี่ยดีไม่ดีอาจจะมีโทษทางกฎหมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีกับการขายของออนไลน์นะครับโดยเราจะมาร่วมพูดคุยกันว่าการขายของออนไลน์เนี่ยมันจำเป็นต้องเสียภาษีไหมถ้าจำเป็นต้องเสียภาษีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็ พฤติกรรมอะไรนะครับที่เราทำแล้วเนี่ยจะเสี่ยงต่อการโดนเพ่งเล็งโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับรวมถึง scenario ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในแต่ละส่วนในแต่ละประเด็นกันนะครับผมขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับสวัสดีครับพี่น้ำหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญพี่น้ำหนึ่งแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ พี่น้ำหนึ่งนะคะผลิตักพันเลิศนะคะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการบัญชีและการเงินอยู่ที่ Sellsuki นะคะ
ครับก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยนะครับพี่หนึ่งครับไหมครับ
ได้ พร้อมค่ะ
โอเคครับครับพี่น้ำหนึ่งครับการขายของออนไลน์เนี่ยครับจำเป็นต้องเสียภาษีใช่ไหมครับแล้วถ้าจำเป็นเนี่ยต้องเสียภาษีในกรณีไหนบ้างครับแล้วก็มันจะมีรายได้ขั้นต่ำที่ต้องเสียภาษีด้วยใช่ไหมครับอยากทราบว่ารายได้ขั้นต่ำตรงเนี้ยคือเท่าไหร่
ได้ค่ะ ก็คือเบื้องต้นนะคะ คนไทยทุกคนนะคะที่มีรายได้ก็ต้องยื่นภาษีให้กับทางรัฐบาลหรือว่ากรมสรรพากรนั่นเองนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเป็น บุคคลหรือว่าเป็นนิติบุคคลนั่นเองนะคะ ซึ่งอัตราภาษีก็จะแตกต่างกันนะคะ เบื้องต้นถ้าเป็นบุคคลธรรมดารายได้สุทธิหลังจากหักลดหย่อนแล้วนะคะ เราก็จะ ต้องเสียภาษีนะคะ ขั้นต่ำคืออยู่ที่ 150,000 บาทต่อปีนะคะต่อปี
อืม ปี
ถ้าเป็นในส่วนของนิติบุคคลเขาจะแบ่งเป็น กำไรนะคะที่จะมาคำนวณเสียเพื่อเสียภาษี จะไม่ใช่ดูที่รายได้นะคะ
อืมอยู่คนละแบบกัน
ใช่ในส่วนของที่เป็นนิติบุคคลก็จะแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกจะเป็นธุรกิจ SME หรือว่าธุรกิจขนาดย่อมนะคะ ก็จะมีรายได้ขั้นต่ำที่ 300,000 บาทที่จะฟรีภาษีไม่เสียนะคะ ถ้ารายได้เกิน 300,000 บาทขึ้นไป ก็จะอยู่ที่ rate อัตราภาษีเป็นขั้นบันไดขึ้นไป
รายได้ใช่ไหมครับไม่ใช่กำไร
กำไรค่ะ
อ๋อกำไร
ถ้าเป็นนิติบุคคลต้องมองถึงเป็นกำไรค่ะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ในส่วนอีก part หนึ่งที่เป็นธุรกิจที่ไม่ใช่ SME นะคะก็จะเป็นธุรกิจทั่วไป
ครับ
อันนี้กำไรตั้งแต่ 1 บาทเริ่มเสียภาษีเลยนะคะ อยู่ที่แต่ละปีอัตราภาษีเท่าไหร่ ซึ่งปัจจุบันอัตราภาษีก็อยู่ที่ 20% นะคะ เสียแต่บาทแรกเลยค่ะ
ภาษีที่มันเกี่ยวข้องกับการขายของออนไลน์ครับมีภาษีตัวไหนบ้างครับอันนี้เท่าที่ทราบนะครับก็เห็นว่ามีภงดใช่ไหมครับมี VAT เงี้ยแล้วมีตัวอื่นอีกไหมครับที่เราต้องเสียถ้าสมมุติว่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขายของออนไลน์อะไรเงี้ย
ค่ะ ที่จริงภาษีมันจะมีอยู่2ประเภทนะคะ ก็คือภาษีเงินได้กับภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ
ครับ
ภาษีเงินได้ก็แบ่งเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากับนิติบุคคล
อืม ครับ
แต่หลักๆ คนส่วนใหญ่ก็จะเจอภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่เราเรียกกันว่า VAT
VAT
นะคะซึ่งผู้ที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นั้นจะเป็นผู้ที่ซื้อนะคะผู้ที่ซื้อสังเกตเวลาเราซื้อของไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ จากร้านสะดวกซื้อในบิลมันจะมีระบุว่า VAT 7% ซึ่งผู้ที่จ่ายเงินจะเป็นคนเสียแล้วนะครับดังนั้นในธุรกิจออนไลน์ก็จะเช่นเดียวกัน อยู่ที่ว่าเราใช้ช่องทางไหนในการซื้อสินค้านะคะ ส่วนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ที่เราต้องเสียก็คืออย่างที่เราอธิบายไปแล้วจากข้อคำถามครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็ภาษีส่วนหนึ่งถ้ากรณีเราเป็นนิติบุคคลนะคะ สิ่งที่เราต้องเสียเพิ่มก็คือภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่า tax กันหักกัน 3% 1%อะไรเงี้ยค่ะอย่างกรณีที่เรามีแพลตฟอร์มใช้บริการอย่างเช่น Facebook LINE TikTok Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่องทางการซื้อขาย ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยนะคะเราจ้างแพลตฟอร์มเนาะหรือเป็นพื้นที่ในการขายสินค้าของเรา ซึ่งถือว่าเขาให้บริการเรา เราเป็นคนจ้างเขา ดังนั้นภาษีที่เกี่ยวข้องก็คือตัวภาษีหักที่จ่าย ซึ่งเราต้องหักณวันที่จ่าย เราก็นำส่งกรมสรรพากรนะคะ ซึ่งกรมสรรพากรก็จะได้รับข้อมูลจากของเรานะที่เรานำส่งทุกเดือน แล้วก็ไป calculate ในตอนสิ้นปีว่าผู้ประกอบการที่เป็นแพลตฟอร์มนั้นนะมีรายได้จากการให้บริการในแพลตฟอร์มนั้นทั้งปีเท่าไหร่นั่นเอง
อืม
นะคะ
ครับเดี๋ยวขอขยี้ประเด็นเมื่อกี้ต่อนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมการขายของออนไลน์เนี่ยมันถึงมีความเสี่ยงที่จะโดนตรวจสอบภาษีย้อนหลังแล้วทางสรรพากรเนี่ยครับเขาใช้วิธีอะไรในการตรวจสอบ
ในส่วนของภาษีทำไมถึงต้องโดนย้อนหลัง หรือว่าโดนเยอะกว่าปกติที่จริงอัตราภาษี หรือการเสียภาษีไม่แตกต่างจากออฟไลน์เลยนะคะก็คือเท่ากัน แต่ที่ผ่านมาการขายของออนไลน์มันเป็นเขาเรียกว่าโลกใหม่โลกใหม่สำหรับคนทั่วโลกนะคะ
อา
ซึ่งสมัยก่อนเราก็ขายออฟไลน์อย่างเดียว ทีนี้พอมาเปลี่ยนเป็นออนไลน์ปุ๊บมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับของแต่ละคนดังนั้นกลายเป็นว่าแต่ละคนที่ขายของออนไลน์ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับทางบัญชีหรือภาษี ก็เลยไม่ได้นำส่งภาษีว่าตัวเราเองนั้นมีรายได้เท่าไหร่ แล้วเสียภาษีเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นว่าขายของเรื่อยๆเข้ากระเป๋าตัวเองตลอดเวลา แล้วสรรพากรพอตรวจสอบย้อนหลังปุ๊บอุ๊ยพบมาว่าเรามีรายได้เยอะ แล้วเกินเกณฑ์ภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
เราก็เลยกลายเป็นว่าเสียทั้งภาษีแล้วก็ค่าปรับย้อนหลังกลายเป็นว่า
อืม
ภาษีที่เราต้องเสีย บวม
ก็คือว่าเราไม่รู้ตัวว่าเราเกินก็เลยไม่ได้ยื่นแล้วมาโดนย้อนหลังโดนตรวจสอบโดยมีคนมาบอกว่าเอ้ยเกินนะคุณก็ต้องแบบโดนอันนี้ก็คือโดนปรับโดนอะไรด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
แต่อย่างหลักเกณฑ์หนึ่งนะคะก็คือในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือผู้ที่มีรายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปีนะคะต่อปีถ้ามีรายได้สะสมเกิน1,800,000 บาทต่อปีแล้วจะต้องจด แวต
จุดแวต
ก็คือเป็นผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มแม้ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ตาม
ครับ
ก็ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ดังนั้นแล้วนะคะเวลาที่ แม่ค้าหรือพ่อค้าออนไลน์มีรายได้เกิน 1.8 ล้าน
ครับ
บางคนก็3ล้าน4ล้าน5ล้าน10ล้าน
อืม
นะคะก็ในส่วนที่เกิน 1.8 ล้านคุณต้องโดนภาษีและ 7% นะคะ แต่ทีนี้ทำไมถึงต้องเสียเยอะเพราะว่าค่าปรับนั่นเองซึ่งค่าปรับจากการคำนวณที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วถ้าสรรพากรตรวจเจอคือเสียค่าปรับ1เท่า
เยอะอยู่นะ
สมมติว่าเรามีรายได้ทั้งปี2ล้านบาทส่วนที่เกิน 1.8 ล้านคือ 200,000
ครับ
นะคะ 200,000 นั้นคูณ 7%
อืม หนักเลย
ก็หนักเลย
เจ็บตัวหนักเลย
ใช่ โดนภาษีในส่วน 7% แล้วไม่พอและโดนค่าปรับอีก
โดนอีก
7% กลายเป็นเท่าตัว
เรียกว่าอ่วมเลย
ถูกต้องแล้วทีนี้ว่าระยะเวลาผ่านไปหลายปี ค่าปรับหรือเงินเพิ่ม
ก็จะยิ่ง
ก็จะต้องคูณตามจำนวนปีเข้าไปอีก นะคะ
อืม
ดังนั้นพวกพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็เลยโดนภาษีย้อนหลังค่อนข้างหนัก นะคะ
อืมครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในส่วนของพฤติกรรมกันบ้างดีกว่าครับอยากถามพี่น้ำหนึ่งว่ามีพฤติกรรมแบบไหนไหมครับแบบว่าพฤติกรรมประเภทไหนที่แบบว่าเสี่ยงที่จะโดนเพ่งเล็งโดยสรรพากรแล้วกันสมมุตินะครับสมมุติว่าผมเนี่ยขายของออนไลน์ขายอะไรดีขายน้ำหอมแล้วกันขายน้ำหอมออนไลน์นะครับแล้วผมอะดันทำตัวแบบติดหรูติดแกรมบนโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยครับแบบว่าซื้ออะไรก็โพสต์ทำอะไรก็โพสต์ทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยผมเสี่ยงที่จะโดนตรวจสอบภาษีย้อนหลังไหมอย่างงี้เสี่ยงที่โดนเพ่งเล็งด้วยไหม
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์โดนเนาะมีสิทธิ์โดนต้องบอกว่ามีสิทธิ์โดนไม่ใช่ว่าทุกคนจะโดนนะคะแต่ว่า ยิ่งเราเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลหรือค่อนข้างมีแบบ ยอด follow เยอะหรือมีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะสิ่งที่โดนเพ่งเล็งคือ
ครับ
เรามีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองรถที่ดินบ้านค่อนข้างเยอะ แต่ พอเราโดนเพ่งเล็งเนาะคนก็จะเข้าไปเช็คแล้วว่า ตัวมูลค่าทรัพย์สินที่เรามีอยู่อะ ที่มาของรายได้ที่เรานำส่งกรมสรรพากรนั้นน่ะ
ครับ
เพียงพอที่จะซื้อทรัพย์สินพวกนั้นหรือเปล่า
อืมนี่ถ้าไม่ make sense ก็เอาละ
ใช่ อย่างเช่นว่าเรานำส่งสรรพากรรายได้แค่ประมาณปีหนึ่งประมาณ4-5แสนหรือว่าปีหนึ่งล้านหนึ่งแต่มูลค่าที่เราซื้อของใช้หรือว่า asset พวกแก้วแหวนเงินทองรถบ้านมูลค่าเป็นร้อยล้านมันก็จะไม่ make sense ว่าคุณจะเอารายได้มาจากทางไหนที่มาซื้อของมูลค่าเยอะขนาดนั้น อย่างที่เป็นข่าวเนาะในโซเชียลหลายๆเจ้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ โชว์ทองโชว์เงินโชว์บ้านโชว์รถรถหรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ยื่น แสดงรายได้ให้กับตัวเองนิดเดียวเองไม่พอดังนั้นก็เปรียบเสมือนเป็นการฟอกเงินนั่นเอง เพราะว่าสรรพากรมองว่าคุณมีเงินมาซื้อ
เตือนใจ
ทรัพย์สิน ทรัพย์สินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหนแต่ทำไมรายได้คุณมีนิดเดียวคุณอาจจะ
เออ ครับ
มีรายได้ช่องทางอื่นแต่คุณไม่ได้มาเสียภาษี
เออให้เราสงสัยไว้ก่อน
อา ใช่เคสนั้นก็จะกลายเป็นการฟอกเงินโดยอัตโนมัติแม้ว่าจะเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายก็ตามนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้นำส่ง ไม่ได้เอารายได้นำส่งภาษีปุ๊บก็เปรียบเสมือนว่าเป็นการฟอกเงิน อา
ครับ
ต้องระวังดีๆนะคะเรื่องนี้
โอเคแล้วถ้าสมมุติล่ะสมมุติผมไม่ได้ฟอกเงินแล้วผมแบบทำตัวเงียบๆอะทำตัวเงียบเพื่อจะได้รอดอย่างเงี้ยรอดจริงไหมครับ
ไม่รอดค่ะ
ไม่รอดอยู่ดี
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าทุกวันนี้เนาะการขายของออนไลน์คือจะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีนะคะซึ่งระบบการตรวจสอบของสรรพากรคือจะให้ทางธนาคารนะคะนำส่งข้อมูลบัญชีของเราให้กับกรมสรรพากรทุกเดือนอยู่แล้วซึ่งสรรพากรจะเห็นแล้วว่า transaction ไหนของใครค่อนข้างเยอะ แล้วถึงคิวคนไหนที่ต้องโดนตรวจอะเนาะซึ่งมันก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาว่า จำนวนครั้งในการโอน400 ครั้งต่อปีต่อบัญชีเนาะหรือว่ารวมๆแล้วสะสมแล้ว3,000 ครั้งทุกบัญชีของเราคนเดียวอาจจะมีหลายบัญชีหรือว่าเป็นมูลค่าเงิน ทั้งปี2 ล้านบาท
ครับ
สรรพากรก็จะเพ่งเล็งแล้วอาจจะเข้าตรวจว่าตัวเราเองอะมีรายได้แล้วไม่ได้นำส่งภาษีหรือเปล่าจากที่มีความเคลื่อนไหวใน statement ของเรานะคะดังนั้น โดนทุกคนค่ะ
ก็คือ Bank Statement ก็คือฟ้องทุกอย่างเลย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะเป็นกฎหมายใหม่เนาะแต่ว่า ก็ไม่ได้ใหม่ปี2ปีมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วที่เขาเริ่มดำเนินการแต่ตอนนี้ก็คือก็เป็นการที่
ผ่าน แล้ว
เคลียร์รายได้หรือเคลียร์ภาษีย้อนหลังนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอสมมุติอีกรอบครับพี่น้ำหนึ่ง สมมุติว่าผมแก้เกมแล้วกันนะ
อะฮะ
เมื่อกี้พี่น้ำหนึ่งอธิบายมาอย่างนี้เนาะผมแก้เกมเลยแก้เกมประมาณว่า ผมเนี่ยขายของออนไลน์นะครับแล้วผมให้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
ที่เรารู้จักแล้วก็แบบไว้ใจอ่ะทุกคนเปิดบัญชีคนละเล่ม
ค่ะ
แล้วให้ลูกค้ากระจายโอนเงินมาที่บัญชีคนอื่นเนี่ยที่ผมได้บอกไปไม่ได้โอนเงินที่ผมคนเดียวครับอย่างเงี้ยผมก็รอดใช่ไหมครับ
เอาจริงๆถามว่ารอดไหมในทางเอกสารในทางกฎหมายคือรอดแต่อย่าลืมว่า
ครับ
บัญชีม้าเนาะต้องบอกว่าบัญชีม้าเนาะบัญชีพ่อบัญชีแม่บัญชีญาติ
ครับ
เขาก็ต้องโดนตรวจสอบเหมือนกัน
อ๋อคือจะพาคนอื่นซวยไปด้วย
พาคนอื่นซวยไปด้วย แล้วเมื่อสืบทราบไปแล้วว่า คุณพ่อคุณแม่หรือญาติเราไม่ได้มีรายได้จริง เขาก็จะสืบเสาะมาหาที่เรา ก็คือเราก็จะกลายเป็นว่าเราโดนทั้งข้อหาว่าจ้างวานผู้อื่นให้เปิดบัญชีแทน
ครับ
นะคะซึ่งผิดกฎหมายอาญาด้วยเนาะนะแล้วก็ภาษีก็โดนย้อนหลังด้วยค่าปรับด้วย กลายเป็นว่าจากที่เราจะโดนภาษีย้อนหลังเฉยๆกลายเป็นว่าเราผิดกฎหมายในส่วนของคดีอาญาด้วยนะคะ
คือทั้งแพ่งทั้งอาญาทีเดียวเลย
ใช่ ถูกต้อง
หนักเลยหนักกว่าเก่าอีก
<chuckles>
ทีนี้ครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นขายของออนไลน์นะครับเขาควรจะเริ่มต้นในการจัดการเรื่องภาษียังไงอาจจะเป็นแบบว่าเปิดบัญชีแยกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่หนึ่งแนะนำยังไงดี
โอเคสำหรับผู้ที่ ทำธุรกิจใหม่เกี่ยวกับธุรกิจขายออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะฮะอันนี้ต้องบอกว่าเหมือนกันไม่แตกต่างกัน คือกรณีที่เราจะเปิดกิจการเราวิเคราะห์แล้วว่าตัวเราเองคาดการณ์ว่าจะมีรายได้มากหรือน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่สตาร์ทอัพเปิดเป็นบุคคลธรรมดาก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ไปจดทะเบียนการค้ากับทางสำนักงานเขตนะคะให้เรียบร้อยว่าเราเป็นผู้ประกอบการนะจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ก็ตามนะคะเปิดบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็พอสิ้นปีก็นำส่งรายได้ให้กับกรมสรรพากรนะคะถ้ากรณีที่เราขายดิบขายดีมากจะเป็นงานขายสินค้าหรือเป็นงาน influ ทั้งหลายแหล่นะคะถ้าเป็นยอดเยอะปุ๊บเราจะสามารถเปิดเป็นบริษัทก็ได้
อืมครับ
นะคะ ใช่เพราะว่าในส่วนของบริษัทมันก็จะ save ในเรื่องอัตราภาษีได้มากกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำธุรกิจเราสามารถเอามาเป็น cost นะเป็นต้นทุนหรือเป็นค่าใช้จ่ายแล้วก็หักกับรายได้ปุ๊บเราก็จะได้เอากำไรที่เหลือไปคำนวณภาษี แต่ถ้าในส่วนของบุคคลนะคะในส่วนของบุคคลรายได้ตามจริงค่าใช้จ่ายตามจริงก็จริงแต่ว่าถ้าค่าใช้จ่ายบิลไม่ครบ หรือสรรพากรตรวจสอบบิลค่าใช้จ่ายไม่ได้ที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจ สรรพากรก็จะมองว่า คุณเหมาเลยต้นทุน 60% กลายเป็นว่าเรามีกำไร 40% จากการขายซึ่งถือว่าสูงมากกำไร
อืม
40%
ใครจะได้กำไรขนาดนั้น
ใช่แล้วกลายเป็นว่าเราก็ต้องเอา 40% นั้นนะมาคำนวณเพื่อเสียภาษี
โอ้โฮก็คือโดนหนักกว่าเดิมอีก
ใช่
ครับ
ถ้าธุรกิจเราค่อนข้างเติบโตอันนี้อยากแนะนำเลยนะคะว่าจดเป็นรูปแบบบริษัท ดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่เชี่ยวชาญหรือชำนาญในด้านบัญชีหรือภาษีแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะหรือผู้กูรูหรือเพื่อนที่มีความรู้หรือว่าสำนักงานบัญชีก็ได้อย่างน้อย save ตัวเองนะคะแล้วก็ประหยัดภาษีได้ด้วยเขาจะมีการวิเคราะห์การวางแผนภาษีให้เราด้วย
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าเรา ที่ผ่านมาเราขายดีอะไม่ได้ยื่นภาษีอะไรเงี้ยครับคือไม่รู้มาก่อนเนี่ยครับแต่ว่าแล้วอยู่ดีๆโดนตรวจสอบขึ้นมาโดนสรรพากรเล่นขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเรามีวิธีเจรจากับทางสรรพากรไหมครับแบบเฮ้ย ผ่อนผันได้ไหมอะไรยังไงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า
ในทางถ้าสมมติว่าโดนสรรพากรเรียกตรวจนะคะ
ครับ
ข้อแนะนำเลยก็คืออยากให้ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีหรือสำนักงานบัญชีดีกว่าเพราะว่าการที่เราจะทำรายงานไปแสดงต่อกรมสรรพากรที่เราโดนเรียกตรวจนะคะต้องทำ report ด้วย
ครับ
ต้องทำ report ว่าตัวเราเองอ่ะทั้งปีอ่ะมีรายได้เท่าไหร่จาก statement นั้นซึ่งในบัญชีทั้งหมดของเราอาจจะมีการขายของบ้าง
อืม
แล้วก็การมีการโอนระหว่างกันบ้างที่ไม่ใช่การขายของนะคะดังนั้นเราต้องทำ report ออกมาให้ชัดเจน ซึ่งโดยปกติแล้วสรรพากรจะไม่ค่อยเชื่อถือเราเนาะเราผู้ประกอบการเขาไม่ค่อยเชื่อเราแต่เขาจะเชื่อผู้ที่มีความรู้ทางด้านบัญชีนะคะดังนั้นก็อยากแนะนำให้ไปหาสำนักงานบัญชีหรือผู้เชี่ยวชาญดีกว่าแล้วก็จะทำ
เขาไม่ค่อยเชื่อเรา เขาเชื่อคนอื่น
report ที่เรียบร้อยแล้วก็ไปพบสรรพากรแล้วก็จะสามารถเคลียร์ได้คุยได้ว่าอะไรยังไงบ้าง
ครับ
นะคะ
ก็คือว่าต้องไปหาผู้เชี่ยวชาญก่อนแหละใช่คือไปคิดเองเออเองอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปเองบางทีสรรพากรก็จะมองว่าเงินเข้าทั้งหมดเป็นรายได้ของเราหมดเลยเพราะว่าเราตอบคำถามเขาไม่ได้
อืม
นะคะ
ก็คือโอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากจะให้พี่น้ำหนึ่งฝากเรื่องเกี่ยวกับภาษีกับธุรกิจออนไลน์นะครับกับบรรดาผู้ประกอบการเนี่ยจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เจ้าของธุรกิจต่างๆครับเรียนเชิญพี่น้ำหนึ่งครับ
โอเคค่ะในส่วนของ ผู้ที่ประกอบกิจการนะคะจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามนะคะสิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณมีรายได้คุณยื่นรายได้ให้ตรงยื่นภาษีให้ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าใจในส่วนของด้านภาษี นะคะก็ ปรึกษาทางด้านสำนักงานบัญชีหรือผู้เชี่ยวชาญนะคะอย่างน้อยเราจะได้วางแผนภาษีทำให้เราเสียภาษีแบบประหยัด ที่ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ
ครับ
โอเค
โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับพาโตนะพอดแคสต์วันนี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับภาษี กับการขายของออนไลน์นะครับวันนี้พี่น้ำหนึ่งอธิบายได้ละเอียดค่อนข้างมากครับเรียกว่าละเอียดยิบเลยเนี่ยเพราะว่าในบางประเด็นเนี่ยก็เรียนตรงๆนะครับว่าตัวผมเองก็ยังไม่ทราบมาก่อนเลยครับพอมาฟังพี่น้ำหนึ่งอธิบายวันนี้ก็รู้สึกว่าเรื่องภาษีมันก็ใกล้ตัวเรากว่าที่เราคิดนะครับ โอเคครับก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้ำหนึ่งมากๆนะครับที่อุตส่าห์เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับหากใครมีคำถามนะครับหรือผู้ประกอบการท่านไหนนะครับที่ต้องการให้ธุรกิจของท่านเนี่ยเติบโตไปไกลกว่าเดิมอีกวันละ
ได้ขอบคุณค่ะด้วยความยิน
1% นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็คลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่น้ำหนึ่งก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พาโตนะ Podcast Season 2 พาธุรกิจของคุณเติบโตไกลกว่าเดิม